สวัสสวัสดีครับ วันนี้พ่อบ้านหนึ่งหกแปดพามาแก้ไขปัญหาเรื่องน้ำรั่วใต้ซิงค์นะครับ เราแกะมาแล้วก็หนึ่งคือเราต้องทำความสะอาดพื้นที่ก่อนแล้วเราหาต้นเหตุให้เจอว่าสาเหตุมันคืออะไร สาเหตุมันคือเนื่องจากว่าช่วงยุคนี้โควิด คนก็หิวไม่มีตังค์ใช้ หนูมันก็หิวไม่มีตังค์ใช้ เพราะฉะนั้นหนูมันกัดท่อครับทำให้น้ำท่วมหมดบริเวณนี้ วิธีการแก้ไขก็คือเปลี่ยนท่อใหม่ แต่ว่าก่อนที่จะเปลี่ยนท่อใหม่ วันนี้พ่อบ้านก็ได้ทำความสะอาดพื้นที่ เตรียมพื้นที่ก่อนหนึ่งคือเราต้องเตรียมพื้นที่หน้างานก่อนให้มันเคลียร์ให้เรียบร้อยเอาของออกมาให้หมดก่อนที่กองไว้นะครับ แล้วก็ทำความสะอาดด้วยเดตตอน เพราะว่าหนึ่งคือมันเป็นหนูเราไม่รู้ว่ามันเป็นอะไรเราก็ฉีดฉีดไปเรียบร้อยไอ้ที่มันเรียบร้อยนี่คือเราทำความสะอาดเรียบร้อยนะแต่ก่อนหน้านี้คือไม่จืดเลยนะเพราะว่าน้ำมันนองเต็มหมดเลย เนื่องจากว่ามันเป็นท่อล้างจาน แล้ววันนี้เราจะมาเปลี่ยนท่อนะครับ ท่อชิ้นนี้เนื่องจากว่าท่อตรงเนี้ยปกติที่เรามี spare part ในตึกเราเราจะมีท่ออยู่สองประเภทหนึ่งก็คือ ท่อใต้ท่อท่อใต้ซิงค์นะครับแต่ตัวนี้คือท่อ ท่อหลักๆจะมีอยู่สองประเภทนะครับ ท่ออ่อนที่เราใช้ทุกวันนี้คือท่อใต้ซิงค์เนื่องจากท่อใต้ซิงค์เนี่ยมันจะมีวงแหวนตัวนี้ แล้วก็มันจะมีอุด สามารถใช้โถโถปัสสาวะใช้ก็ได้ หรือจะดัดแปลงเป็นท่อซิงค์แบบนี้ก็ได้นะครับ แต่เนื่องจากว่าปัญหาของท่อเส้นระหว่างข้อต่อตรงนี้กับท่อตรงนู้นคือมันคือมันไกล เพราะฉะนั้นแล้วเราก็ต้องต้องใช้สายดัดแปลงมาจาก ท่อแอร์ท่อน้ำทิ้งของตัวเครื่องซักผ้านะครับ ตัวที่เป็นท่อยาวท่อยาวท่อประมาณสองเมตร ตัวนี้เราซื้อหาซื้อได้มาจากออนไลน์ประมาณราคาพวกนี้ราคาไม่เกินร้อยบาทนะครับ ราคาประมาณเจ็ดสิบแล้วแต่ร้านขาย เจ็ดสิบแปดสิบ บาท แต่เนื่องจากเราเป็น spare part นะครับ นี่เขาเรียกอุปกรณ์ท่อ แล้วก็อุปกรณ์อันนี้ที่ต้องใช้ก็คือเขาเรียกว่าสายรัดท่อ สายรัดเคเบิลเนี่ยครับมันจำเป็นเพราะว่าเราต้อง เคเบิลแบบนี้ทุก รัดให้มันแน่นนะครับ แต่ก่อนอื่นเลยเราต้องแตะตัดเนี่ยก่อน เพราะว่าเนื่องจากว่ามันเป็น ท่อที่มันหนูกัดเราก็ต้องค่อยๆแงะค่อยๆตัดมาให้เรียบร้อยนะครับ แต่ตอนเนี้ยเนื่องจากว่า เดี๋ยวเราตัดตัดกันเลยแล้วกันนะ วิธีการง่ายๆเปลี่ยนท่อกันเองที่บ้านกันได้นะครับ เผื่อเตือนอีกอย่างนึงคือตัวเนี้ย มันใช้มานานละมันก็เปราะละ เราจับเรารู้เลยว่าท่อนี้ประมาณน่าจะมาไม่ต่ำกว่าห้าปีแล้วแหละ ถามว่ามันคุ้มหรือเปล่ามันก็คุ้มแล้วแหละ มันง่าย แต่ไอ้ที่เราปกติเราต้องเดินเราต้องเดินท่อสีฟ้าแบบนี้นะ แต่จุดเนี้ยเราเป็นจุดที่ล้างจานข้างนอกก็คือนอกห้องน้ำหมายความว่าเป็นจุดที่เราต่อเติมเพิ่มขึ้นมาด้านหลังจะเป็นตัวท่อชาร์จเมนหลักของระบบ เพราะฉะนั้นแล้วเราก็ทำแบบนี้นะครับเดี๋ยวตัวนี้เดี๋ยวเอาไปทิ้งข้างนอกก่อนแล้วกันนะ ส่วนอีกอันนึงที่เราต้องใช้อุปกรณ์ก็คือเขาเรียกว่า sealant ตัวนี้ก็เป็นยี่ห้อ สาม เอ็ม เหมือนเดิมยี่ห้อพ่อบ้าน สาม เอ็ม นะ ว่าเนื่องจากว่ามันใช้ดีแล้วทนแล้วก็แพงด้วยนะ เป็นของดีราคาแพง ทั้งสี่เลย นะครับ เราก็เปลี่ยนหัวท่อวิธีการเปลี่ยนง่ายๆคือเปลี่ยนหัวท่อ เอาหัวท่อเอาเก่าออกหมุนออกแค่นี้ เราก็ใส่หัวท่อแล้วก็ เนี่ยรัดให้มันรัดให้มันแน่นๆแค่นี้ครับ รัดแค่นั้นเสร็จแล้วก็เอา cable tie รัดเข้าไว้ อ่ะ รัดให้มันแน่นๆไม่ให้มันหกแค่นี้ครับ มันจะมีร่องร่องของมันเราก็รัดตามร่องของมันเลยไงครับตัว cable tie รัดร่องของมัน แต่ว่าเราเดี๋ยวเราจะใส่เพิ่มเยอะนิดนึงเพราะว่าป้องกันไว้ก่อนนะครับ คือผมจะใส่ไว้สักสามเส้นปกติเส้นเดียวนี่ก็อยู่นะตามท้องตลาดเนี่ย เส้นเดียวสองเส้นนี้ก็คือแน่นปักเลยนะ อย่างคือเราใช้ cable tie เส้นใหญ่ด้วยโอ้โห เฮ้ยเส้นนี้ไม่ได้หลุด อ่ะเราก็ใช้ cable tie นะครับ รัด รัดเสร็จแล้วก็ใช้กรรไกรตัดนะครับตัวนี้ โอเคเรารัดหลังจากเรารัดนี้เสร็จนะครับง่ายๆรัดมันแน่นละเราดึงให้มันแน่นปุ๊บเราก็ใช้กรรไกรตัดเลย โอเคนี่ตัดเสร็จนะครับเราก็จะได้เป็นท่อเรียบร้อยแล้วแต่คราวนี้เนื่องจากว่าท่อมันยาวครับเพราะฉะนั้นแล้วเราก็ ผมก็ใส่เลยแล้วก็ไปตัดปลายท่อตรงนู้น ส่วน หมุนท่อมันเลยแน่นปักแล้วโอเค แล้วคราวนี้เราก็วัดท่อประมาณว่าเนื่องจากว่าท่อท่อนี้เสร็จแล้วเราก็จะไปวัดสายเส้นนี้เราจะผูก เราจะผูก cable tie ตรงนี้แล้วก็น้ำไหลลงตรงนี้เพราะฉะนั้นมันก็จะไม่น่าจะเกิน ระยะตัดมันก็ไม่น่าจะเกินตรงนี้โอเค เราก็ผมก็จะตัดไว้ตรงนี้แล้วกัน ใช้กรรไกรเนี่ยตัดง่ายๆครับ โอเค หลังจากตัดเสร็จแล้วเราก็ สอดเข้าในท่อน้ำทิ้งเลยนี่คือท่อน้ำทิ้งของระบบของเรานะครับโอเคคราวนี้ โอเคเราสอดไปแน่นละเราก็เก็บงานให้เรียบร้อยแล้วก็ใช้ cable tie ต่อ cable tie ตรงนี้ครับเราก็ผูกให้ให้มันแน่นกับตัวท่อนิดนึงเพื่อกันมันกันโคลงกันอะไรต่างๆแต่ตรงนี้ผมคิดว่ามันยาวเกินไปแล้วแหละเราก็ตัดตรงนี้ออกเลยดีกว่าไม่เอามันยาวไป ก็มันยาวไปเราตัดให้มันสั้นลงนิดนึงโอเค แบบนี้กำลังดี อ่าแบบนี้กำลังดีแล้วเมื่อกี้มันยาวไปนิดนึงแล้ว เราก็จะรัดท่อไม่ให้ท่อมันสะบัดหรือท่อมันสั่นหรือท่อมันโผล่ออกมาข้างนอกเราก็รัดกับตรงนี้เข้าตรงนี้นะครับ โอเค ปกติเรารัด รัดเส้นเดียวก็อยู่แล้วแต่ผมขอแนะนำว่าให้รัดให้เป็นการกระบาดเพราะว่ามันจะแน่นมากเลยถ้าเป็นการกระบาดมันจะเป็นแบบนี้ โอเค แป๊บนึงนะครับโอเคตรงนี้คือเป็นการกระบาดละ อ้าวผิดผิดขอโทษผิดผิดผิด สับไซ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  โอเคต้องเป็นแบบนี้ อ่านี่คือการกระบาด เมื่อกี้เราสับไซกัน โอเค นี่แหละ เราว่าเป็นกากบาทแล้ว เราก็จะไม่หก แล้วก็เราก็ตัดเรียบร้อย ตัดหัวมันให้เรียบร้อยเก็บ เก็บมันให้เรียบร้อยนะครับ โอเค แค่นี้ก็เป็นการเสร็จสิ้นก็ใช้งานได้แล้ว แต่ว่า ดีที่สุดนะครับ เราก็เนื่องจากว่ามันแน่นแล้วแหละ เราก็ ซิลิโคน สาม เอ็ม ยัดไปเพื่อความปลอดภัยอีกรอบหนึ่งนะครับ เราก็จะยิงตรงนี้รอบๆ เนี่ยรอบๆตรงนี้นะครับ ท่อ ให้มันแน่นปากเลย เราก็กดกดกดบีบลงไปเดี๋ยวสักครู่นะครับ อ่าดูตรงนี้นะครับ เนี่ยหัวตรงนี้นะครับ เราก็กด อ่าเราก็ได้มาละ เราก็ปาดตรงนี้ท่อเลยครับ แค่นี้ครับ ปาดท่อให้มันแน่น ให้มัน มันเป็นกาวติดเลย อ่า เนี่ยครับ ไม่ให้มันหก แล้วก็ไม่ให้กลิ่นมันขึ้นไปข้างบน โอเคนะครับ เรียบร้อยแล้ว ก็ จบเส้นพิธีการการซ่อมท่อแบบง่ายๆบานๆนะครับ แล้วก็เราก็เก็บของเรียบร้อยทำความสะอาดอย่าลืมนะ ล้างแอลกอฮอล์เช็ดตอนฉีดนิดนึงเพราะมันเป็นเชื้อโรคนะครับ มันมาจากหนู ก็เก็บหน้างานให้เรียบร้อยทิ้งให้หมดนะครับ โอเค ขอบคุณครับ สวัสดีครับ